อ่าโอเคขอกราบสวัสดีและสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ TPS ตกนะครับผมก็ เป็นวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับผมก็ ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีงบมากก็แนะนำให้ใช้ไปก่อนนะครับผม ซึ่งมันมีวิธีการหลายแบบนะครับ หนึ่งเลยการนำ plugin มาช่วยสอนวิธีการแก้ Bukkit วาย เอ็ม แอล หรือ Spigot วาย เอ็ม แอล แล้วก็สามวิธีการนำ CodeRun มาช่วยนะผม อ่ะผมจะมาสอนวิธีการแก้บัก Bukkit หรือ Spigot วาย เอ็ม แอล อะไรก่อนนะครับซึ่งมันก็ง่ายๆครับแค่เรา เข้าเว็บไซต์นี้แล้วเราก็มาส่องส่องดูนะครับว่ามีอะไรที่มันสามารถใช้งานได้มั่ง ถามว่าตรงนี้มันแก้ตรงไหนกับพี่มันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยเซิร์ฟเวอร์อ่ะ เราก็เข้ามาครับผมแล้วเราก็ดูว่าอ่ะ Spigot วาย เอ็ม แอล ก็อันนี้เลยอยู่ไหนวะ อันนี้เราก็ กดคลิกขวาแล้วก็ edit นะครับแล้วก็ส่องเลยว่ามีอะไรมั่งอ่ะเราก็เลื่อนๆดูไปนะครับผมแต่ว่าที่ผมจะแนะนำเลยที่เจาะตรงจริงๆคือตรงนี้นะคุณผู้ชม Server Property นะครับแล้วก็มาที่ View ตรงนี้นะผมนี่เห็นไหมอันนี้คือระยะการมองเห็นของผู้เล่นนะครับผมตรงเนี้ยมันสำคัญมากมันมีส่วนกับเซิร์ฟเวอร์อย่างมากเลยนะคุณผู้ชม ตรงเนี้ยผมอะใช้ไปประมาณที่ห้าหรือหกนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครที่เครื่องไม่แรงจริงๆก็ปรับไปเป็นสี่ก็ได้แบบสุดๆแล้วคือสี่ แต่ผมแนะนำให้เป็นห้าดีกว่านะครับผม แต่ตรงเนี้ยคืออะไรพี่คือระยะการมองเห็นเองเคยแบบมองอะไรไกลๆป่ะเอออะไรประมาณนั้นแหละ มันคือระยะการมองเห็นของผู้เล่นนะครับผมถ้าเราปรับมาอีกมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะผม จำนวนมองเห็นมันน่าจะหนึ่งอันเท่ากับสิบบล็อกมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งปรับเยอะก็ไม่ดีผู้เล่นอาจจะไม่ชอบได้นะคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็อีกตรงนึงก็คือเอ้ยลืมลืมลืมอีกตรงนึงก็คือนี่นี่เลย มาที่ Bukkit นะครับผมแล้วก็ auto save ตรงนี้ถามว่าตอนแรกมันมาให้ที่ หกพัน นะคุณผู้ชมตรงนี้มีส่วนอย่างมากเลย พอ หกพัน นี้ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับพอเวลาครบจำนวนเวลาที่มันกำหนดปุ๊บ มันจะทำการเซฟโลกพอเซฟโลกปุ๊บ เซิร์ฟเราจะกระตุกช่วงนั้นนะครับแล้วจะเกิดอาการ TPS ตกได้ซึ่งตรงนี้ผมปรับมันเหลือประมาณศูนย์นะครับซึ่งไม่เซฟเลย แต่ถ้าถามว่าไม่เซฟเลยพี่มันจะเป็นอะไรไหมก็เป็นแน่นอนครับเวลาเซิร์ฟดับหรือเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย error อย่างเงี้ย มันจะไม่มีการเซฟของผู้เล่นไว้เลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าจะไม่มีการเซฟของผู้เล่นซึ่งเราต้องมานั่งเซฟเองนี่ save all ประมาณนี้ หรือถ้าใครแบบพี่เขาไม่อยากปรับไม่อยากลดให้มันเป็นศูนย์ก็ตั้งเวลามันนานๆอ่ะเออประมาณเนี้ยอ่ะ ประมาณนี้หรือไม่เราก็ตั้งเวลาว่าเราจะมาเซฟโลกประมาณเวลาไหนนะครับผมแต่ถ้าเราตั้ง หกพัน เนี่ยคือแน่นอนครับว่าตายแน่นอนครับ ตั้งแค่หกตั้งแค่ หกพัน นี่คือตายแน่นอนผมเคยตั้ง หกพัน แล้วแล้วมัน lag มากๆเลยคุณผู้ชมอืม ไปต่อกันเลยอ่าโอเคขออ่าเข้าสู่ตอนช่วง plugin บ้างนะ plugin ผมจะแนะนำเป็นสี่ตัวนี้เลยคุณผู้ชมถามว่าสี่ตัวนี้มันดีไหมมันค่อนข้างที่จะช่วยได้อย่างมากนะคุณผู้ชมตัวแรกเลยอ่ะ Farm Limiter Farm Limiter เป็น plugin ประมาณว่าสมมติโซนเนี่ยมี monster ประมาณสิบตัว ถ้ามันเกินสิบตัวมันจะฆ่าทิ้งทันทีนะคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้เลย ส่วน plugin Stack Mob ถามว่ามันคล้ายๆกันไหมพี่มันคล้ายๆกันนะครับแต่ plugin Stack Mob จะดีกว่านะครับถ้าเราไม่ใช้ Farm Limiter เราใช้ Stack Mob ก็ได้ Stack Mob จะประมาณว่าตรงนี้มี monster สิบตัวแต่มันจะไม่ทำการฆ่านะครับ มันจะทำการรวมกันกลายเป็นตัวเดียวนะครับผมมันจะทำการรวมกันกลายเป็นตัวเดียวเหมือนแบบรวมร่างกันนะเออ เราก็ต้องฆ่า monster นั้นสิบครั้งถึงมันจะตายนะคุณผู้ชมประมาณนี้เลย มันดีมากๆนะครับ Stack Mob แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า monster มันจะเวลาทำฟาร์มเนี้ยมันจะดูไม่สวยดูไม่เท่นะเพราะว่า ฟาร์มเราอะมันแกะมันจะไม่กระจายกันนะครับแกะมันจะกลายเป็นร่างเดียวกันหมดเลย ประมาณว่าแกะมันจะกลายเป็นตัวเดียวแล้วในนั้นจะมีแกะหลายๆตัวอะไรประมาณนี้ Lag Assist คืออะไรครับพี่ Lag Assist นี่ผมไม่ค่อยไม่ไม่จำน่าจะจำได้คือการปิด ไม่ใช้ redstone นะครับ ปิดไม่ใช้ redstone นะครับผมซึ่งอันนี้แนะนำมากๆเลยเพราะว่าการทำฟาร์มใหญ่ๆอ่ะคนมันใช้ redstone บ่อยๆอ่ะทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag ไว้มีที่ผู้เปิด ได้ auto อ่ะเออมันทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag เว้ย แล้วก็สอนนะครับ มันจะช่วยแก้ให้น้ำไม่ไหลได้ ถามว่าน้ำไม่ไหลมันดีไหมพี่ดีนะครับผม เวลาน้ำไม่ไหลเซิร์ฟจะลื่นมาก แต่ว่าผู้เล่นจะไม่ค่อยชอบนะครับผมเวลาทำฟาร์มข้าวหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่โอเคมากๆเลยนะครับผม ต่อมาครับ World Border อันนี้โคตรช่วยได้เยอะจริงๆครับผม เป็นการจำกัดพื้นที่ในการเล่นของ player นะผม เองเคยสังเกตปะเวลาเองไปพื้นที่สุดขอบโลกมันจะมีแบบเป็นแบบกำแพงกั้น อันนั้นแหละครับคือ World Border นะคุณผู้ชม บีบพื้นที่มาให้สักเท่าไหร่แล้วแต่เองเลย แต่ผมเคยเห็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งบีบเหลือหนึ่งหมื่นซึ่งรับผู้เล่นได้ถึงหกสิบคน ถามว่าทำไมมันถึงรับได้เยอะอย่างพี่หกสิบคนเลย เครื่องก็ไม่แรง เพราะว่า player ไม่ได้กระจายไปทั่วๆนะครับ player กองกันในแถวนั้น มันทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่ lag มาก พอเวลา player กระจายไปทั่วๆนะครับ มันกินทรัพยากร ของ Minecraft แล้วก็ทำให้กินทรัพยากรของเครื่องทำให้เครื่องเนี่ย เหมือนคำนวณไม่ทันนะครับ แล้วก็แบบ ซี พี ยู ทำงานไม่ทันนะครับ ปั่นประมวลผลไม่ทันนะเอออะไรประมาณเนี้ย แล้วแรมมันก็กินแรมไปอีกต่างหากมันก็กินแรมกินอะไรไป มันก็ดึงประสิทธิภาพของ ดี ดี ซี หรือ พี พี เอส เรามาอีก ซึ่งผมแนะนำให้จำกัด World Border นะครับ ซึ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยชอบอย่างมากเลยผมเนี่ย <laughs> ก็ไม่ค่อยจะแนะนำเหมือนเดิมนะครับ World Border นะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเครื่องไม่แรงก็ใช้ใช้ไปก่อนเนาะ วิธีการใช้นะครับก็แคป ชื่อไปแล้วก็ search ใน Google เออเขามีสอน ผมไม่ทำคลิปสอนแล้วกันเพราะเขามีสอนมาแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยสอนนะครับพวกเนี้ย มันมีสอนมาแล้ว ผมก็เคยทำคลิปสอนมาแล้วด้วย ก็เลยไม่อยากจะสอนซ้ำนะครับผม อืม ประมาณนี้ อ่า ต่อมานะคุณผู้ชมเป็นวิธีการใช้ CODE RUN นะคุณผู้ชมวิธีการใช้ CODE RUN ก็ช่วยนะ อ่า ขออีกหน่อยหนึ่งตรงนี้คืออะไรพี่ Spawn Limit คือการเกิดของ monster นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเมื่อก่อนที่ผมทำเซิร์ฟนะ ผมจะปรับมันแค่ยี่สิบนะครับ ให้ monster เกิดทั่ว map แบบเต็มที่ยี่สิบ ยี่สิบตัวนะครับ อันนี้ก็เกิดประมาณสิบห้าอะไรไอ้นี้ก็ลดไปเรื่อยๆอ่ะ ผมเปิดไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นนะถ้า monster มันเกิดเยอะ แต่ว่าไม่ถูกใจสายฟาร์มแน่นอน ผมบอกเลยไม่ถูกใจสายฟาร์ม เพราะว่ามันเกิดน้อย เออ ต่อมาแล้วคุณผู้ชมวิธีการนำ CODE RUN เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าช่วยได้โคตรเยอะจริงๆ ในส่วนนี้มันช่วยได้เยอะมากๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแคปหน้าจอนี้ไปเลย ให้พวกเองนำก๊อปโค้ดพวกนี้แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ทยอยใส่นะครับผมมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลย ต่อมาครับวิธีการเช็ค Teaming on นะครับผม Teaming ผมก็จะไม่ได้พิมพ์ยังไงวะอ๋อเนี่ยเจอ Teaming เปิด Teaming on นะครับผม ตรงนี้มันช่วยได้ไหมพี่มันช่วยได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มาให้นี่เป็นหน้าต่างสองอันนี้เลย ถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมพี่ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า CODE RUN แต่ละตัวมันช่วยอะไรมั่งเพราะผมไปขอฝรั่งมาทีหนึ่งผมไปคอมเมนต์ผมไปคอมเมนต์ใน Discord paper ฝรั่งแล้วก็เขาก็ให้โค้ดพวกนี้มา ผมก็ลองเอามาใช้ซึ่งมันช่วยได้จริงๆนะก็แคปกันเอาเองเลยนะเนี่ยแคปกันไปซะเออแคปแคปกันไว้ ต่อมานะคุณผู้ชมวิธีการเปิดหรือวิธีการเช็คว่าตรงไหนมี monster เกิดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ครับให้เรากด Timing On นะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะต้องรอเวลานะครับผมพอเวลาสักผ่านไปสักพักหนึ่งให้เรากด Timing Reset หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ดิ Timing Page ดิเออ Timing On แล้วก็ Timing Page ต่อ เราเปิดอยู่แล้วก็ Timing Page มันก็จะให้ LINK มานะคุณผู้ชมแล้วก็ copy LINK นี้ไปอ่ะแต่จริงๆต้องก๊อปในเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ว่าในนี้ก๊อปได้ปะวะ <laughs> มันก๊อปไม่ได้ อันนี้ไงก๊อปได้คุณผู้ชม มันก็จะเอาไปใส่ใน Google นะคุณผู้ชมเพื่อเช็คว่ามี monster เกิดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้เลย Copy ก่อนได้ปะวะ โอเคได้ละ เดี๋ยวตัดไปช่วงนั้นแล้วกัน อ่าโอเคคนดูครับ อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ย แต่ว่ามัน <laughs> ก็งงเหมือนกันนะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะอลังการกว่านี้เออ อันนี้พวกเองก็มานั่งดูเลยนะครับ เปิดเปิดดูครับว่ามัน lag อะไรบ้างจากอะไรบ้างครับ จริงๆมันไม่ใช่หน้าต่างนี้นะ พี่น่าจะก๊อปผิดพลาดนะครับทำให้เว็บมันไม่สมบูรณ์นะครับผม <laughs> เลยมันออกมาเป็นหน้าต่างนี้นะคุณผู้ชม จริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะ หรือไม่พี่ก็ยังไม่เข้าโลกเซิร์ฟเวอร์ มันก็เลยแบบไม่มีการเกิดอะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม มันก็จะบอกแล้วว่าเราใช้ plugin ตัวไหนเวอร์ชันอะไร Spigot หรืออะไร Paper มันเช็คได้หมดเลยนะ จากนั้นให้เราปิด Timing นะครับผม ถ้าเราเปิดไปนี้นะพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะ lag หรืออะไรหรือเปล่า ถ้าเราใช้เสร็จแล้วให้เราปิดเป็น Timing off ไว้นะ อ่ะ ประมาณนี้คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ความรู้ได้มากน้อยก็ไม่รู้ได้มากเท่าไหร่นะ ผมก็ได้ ผมก็สอนเท่าที่ผมจะพอรู้อะ ซึ่งอย่างว่าพี่ปรับตอนนั้น พี่ปรับอย่างเงี้ยตอนนั้นพี่รับได้กี่คนนะครับ ตอนนั้นผมเปิดเป็น วี พี เอส น่าจะมูลค่าน่าจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นของค่าย อืมจำชื่อไม่ได้เลย ไม่บอกแล้วกัน <laughs> ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับ player ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ก่อนที่พี่จะเปลี่ยนมาเป็น ดี ดี ซี นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะพี่ปรับเป็น ตอนนั้นพี่ใช้เป็นเครื่อง วี พี เอส ถามว่าพี่ลดไปเท่าไหร่ประสิทธิภาพของผู้เล่น ลดไปเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลดโคตรเยอะ แต่พอพี่มาใช้เป็น ดี ดี ซี เครื่อง สี่พัน พี่ลดประสิทธิภาพของผู้เล่นไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งได้ โอ้โห ตอบโจทย์อย่างมาก รับผู้เล่นได้ประมาณ เจ็ดสิบ คนเลยวันนั้นน่ะ ที พี เอส อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ สิบหก สิบเจ็ด ก็ถือว่ากลางๆนะ ไม่ถือว่าแย่นะ สิบห้า ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ไม่ถือว่าแย่เหมือนกัน แต่ประมาณ สิบสาม สิบสาม ตกลงไปนี่คือ drop ละ คือ drop แล้วครับ ถือว่ากำลังกำลังแย่นะ สิบห้า มันก็เล็กมี lag บ้าง แต่มันไม่ได้ lag ขนาดนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ ถ้าใครชอบคลิปเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอรับขอไลค์กันเยอะๆนะ ถ้าไลค์เยอะพี่จะได้รู้ว่าพวกเองชอบที่พี่มาสอนอย่างนี้ พี่จะได้ทำคลิปแนวนี้มาอีกสอนใช้ plugin สอนนู่นสอนนี่สอนวิธีการแก้ต่างๆนะคุณผู้ชมที่ผมมีความรู้ ทั้งหมดที่เคยเปิดเซิร์ฟมาก็จะมาสอนทุกเอง เออ อะไรประมาณนี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าจ้า